ให้เขาซื้อข้าวเหนียว3 ถุง 30 บาทอันนี้เป็น คอหมูย่างเริ่มตกคอหมูย่าง จากร้านแซ่บสยามไง กระปะพึก เป็นร้านของกระต่ายแม็กซิมนะแซ่บสยามกระปะพึก นี่ซื้อข้าวเหนียวมาถุงละ10 บาทวันนั้นเขาก็มีให้ข้าวเหนียวแม่มาแต่ว่าแม่เอาแจกรปภ.ห้างนี้แจกผู้หญิงที่อยู่ลานจอดรถแล้วก็แจก แม่บ้านทำความสะอาดแต่ว่า แม่บ้านเขากลับไปตั้งแต่5 โมงรปภ.มันก็เลยเอาไปเองคนเดียวมันไม่ได้ให้แม่บ้านแม่บ้านกลับไปตั้งแต่5 โมงเย็นรปภ.ที่เนี่ยมันเลยเอาไว้เป็นของมันหมดเลย แต่กล้องลนชั้นดาวกูหักเป็นเดือนมึง 2,000 เนี่ยค่าแรงต้องเอาขัดคำสั่งกู ถ้าแม่บ้านไม่อยู่มึงก็เอากลับมาคืนกูไม่ให้ไปยัดให้รปภ.นะ ส้มตำตั้ง5 ถุงถุงละ150กับ750เหรอ เพราะเราใส่กุ้งต้องลงไปต้อง1,000 กว่าบาท ถาดเริ่มนั่นเนี่ยแบ่งออกมาได้แค่12 ถุง มันบอกกับกล้องอ่ะกูหักเงินเดือนวันนี้กูไม่จ่ายค่าแรง มันขัดคำสั่งกู มันขี้เกียจเดินไปให้ไง มันเลยไปทิ้งไว้กับรปภ.หมดเลย แล้วก็ให้ล้นฟ้าสนฟ้าพ่อแม่มันอะลูกชายใครมา ปลานึ่งทับทิมให้มันตำข้าวโพดให้มันตำถาดให้มันข้าวเหนียวให้มัน2 ห่อ ส่วนตะก้องให้ส้มตำไป4 ถุงให้ตำไหลบัวไหลบัวเขาไม่ได้โกงไงเขาลูกน้องเขาแบบใส่ถุงให้เราหมด ได้2 ถุงใหญ่ๆให้ตะก้องไปหมด แต่ต้มแซ่บกินไก่ให้ตะก้องไปหมด แม่ก็เลยเอาแบบแจ่วฮ้อนเก็บไว้กินเองเนี่ยแล้วก็น้ำตกคอหมูย่างแล้วก็ปลากระพง เมื่อวานนี้ที่แม่กินอ่ะ แล้วก็ แกงคั่วหอยขม จดเลยจดเลย ร้านแซ่บสยามของกระต่ายแม็กซิม ลูกน้องเขาไม่โกงเขาแบบ เขาใส่ถุงให้เราหมดเขาไม่ได้ยักเอาไว้เนี่ยเห็นไหมมันจะเยอะเห็นไหมปะ เขาไม่ได้ยักเอาไว้ แล้วไม่เคยถามผู้ชายนะว่า แต่กล้องแล้วกูให้มึงเอาไปให้ลูกกูแล้วตกลงมึงได้ให้ลูกกูหรือเปล่าเนี่ย พันสังขอบคุณมากให้แม่ขอบคุณมากมากินข้าวกัน น้ำตกคอหมูย่างร้านแซ่บสยามของกระต่ายแม็กซิม เนี่ยเอากลับมานะเอามากินก็ประหยัดไงแล้วก็แจกให้ข้าทาสบริวาร แจกให้ข้าทาสบริวาร ฟังแม่วันนี้ฟังแม่ หนูมานี่มาฟังแม่ นี่มาฟังแม่ ตรงนี้มีถุงฟ้าๆเนี่ยเดี๋ยวหนูช่วยหยิบไปทิ้งตรงนี้ให้หน่อยมันจะมีกองขยะและมีคนเก็บขยะอยู่ตรงนี้ช่วยหน่อยเพราะว่าอีแม่บ้านห้างนี้มันไม่ยอมเอาไปทิ้งให้แม่
อ๋อได้ครับได้ครับ
อ่ะไป
ครับ
รบกวนหน่อย
ครับผม
เนี่ยความเหี้ยของไอ้ตะกล้องไง กูให้เอาของไปฝากแม่บ้านมันก็ไม่ยอมมาไปฝากเขาก็ไม่เก็บขยะให้เรา ประตูน้ำฝนไม่ตก แม่เนี่ยซักผ้า ซักรองเท้า เอาขึ้นไปตากข้างบน เพราะว่ารองเท้าอะ ถ้าเราซักเครื่องซักผ้าแล้วอกเนี่ยมันพังไปเกือบ5 คู่แล้ว มันตีเอาแทบ จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลย เราต้องเอาไปตากแดด ซักในเครื่องซักรองเท้าแบบอนาล็อก เป็นอย่างข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ถุงละ10 บาทที่ประตูน้ำค่ะ พรชัยคำสันขอบคุณมากกินข้าวด้วยกัน วันนี้ หนุ่มกะลา กับจูนก็บอกจะมาออกรายการของกรรชัยนะPPLA อ่านว่าอะไรอ่ะ น้ำตกหมูคอหมูย่าง เอามาจากร้านแซ่บสยาม วันเสาร์ที่แม่ไปไลฟ์สด แล้วแม่ก็ เอากลับบ้านหมดแต่ลูกน้องของร้านแซ่บสยามดีมันไม่โกง มันเทให้เราหมดทุกอย่าง ของที่นี่ถึงตัว มาล่า ต้นตำรับ ลูกน้องมันเหมือนกับเทให้เราไม่หมด ดูจากไอ้ไก่มาล่านั่นน่ะ เทพริกให้เราแต่เนื้อไก่ข้างบนหายหมด เพราะเขาเอามาไม่กินแค่คำเดียว เอามาจานเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เหมือนกับลูกน้องเขาเทให้เราไม่หมด อันนี้คุณผู้ชมเนี่ยคือต้องเยอะ อันนี้ลูกน้องทรัพย์สยามเขาไม่โกง เนี่ยเห็นไหม เขาไม่โกงอ่ะ กินไปตั้งเยอะเลยตั้งเยอะเลย เนี่ย แซ่บสยามอ่ะ กระต่ายแม็กซิมก็ดี เขาใส่ถุงให้หมดเขาไม่โกง ลูกน้องเขาดีไม่โกง เดินตกจตุจักร คิดดูเลย เก็บค่าเช่าผู้ค้าไง แต่ว่าไม่มีรปภ.จริงๆจตุจักรมีรายได้จากผู้ค้าตั้งเยอะน่าจะมีรถดับเพลิงอยู่ในนั้นเลย2 คัน เพราะมันกว้างใหญ่มากร้านค้าเยอะมากเป็นพันล้านอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า แต่กทมมัน ไม่สนใจ เก็บเงินอย่างเดียว น้ำผึ้งพระจันทร์ของชัชชาติ ไม่มีละ มีปัญหาเข้ามาทุกวันเห็นแบบชัชชาติ ของปีแรกมีแต่คนชื่นชมมา ตอนนี้คนเริ่มด่าชัชชาติ มันต้องมีรปภ.เข้าตลาด มันต้องมีรถดับเพลิง2 คันประจำตลาดแล้วก็จับรปภ.เนี่ยมาฝึกการดับเพลิง ไม่ใช่มีอะไรรปภ.แม่งวิ่งหนีอย่างเดียว เนี่ยเขาให้เยอะ คอหมูย่างเขาไม่เหนียวด้วยแล้วไม่มีกลิ่นสาบด้วย บางที่เหม็นสาบ แบบหมูเน่าอ่ะแต่ของชอบสยามหมูไม่เน่าหมูสดๆอ่ะ สมัยก่อนหมูบนเขียงจะเป็นแบบโรงเชือดเอามาแล้วก็ มาขายที่เขียงเลยสมัยนี้มันกลายเป็นหมูแช่เย็น หมูเตือนที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาทีเป็นหมื่นกิโลอ่ะ แล้วก็ใส่รถห้องเย็นมาแล้วก็มาส่งตามตลาดคือแล่มาแล้วอ่ะ มันไม่สดไง พอถึงผู้คนที่ขายอาหารอ่ะก็ไปซื้อจากตลาดมา แล้วมาถึงก็แบบไม่ได้แช่น้ำแข็งเลยใช่ไหม หยิบมาทำ ปรากฏว่าหมูมันเน่า จนกระทั่งแม่กลัวเลยไม่ค่อยกล้ากินหมูเลยเจอหมูเน่าเข้าไป 2-3 ร้านค้านะกลัวเลย หมูไม่สด คอหมูย่างเจ้าแซ่บสยามเนี่ยเขาไปต้ม จนเปื่อยแล้วเขาค่อยเอามาย่าง มันก็จะย่างได้เร็วเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลา ถ้าเอาดิบๆไปย่างเลยมันเสียเวลานานครับก็เลยแบบเอาไปต้มก่อน ต้มแล้วค่อยมาย่าง มันก็เลยเร็ว เนี่ย ไม่เหนียวแล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบ พอถ้าหมูไม่สุก กินแล้วหูมันจะดับ มันน่ากลัวไงคุณผู้ชม เงินดิจิตอลคนจนน่ะได้15 ล้านคน คนที่ได้บัตรสวัสดิการคนจนเนี่ย ได้เลย แต่อย่างแม่ไม่ได้ เขาไม่ได้ให้ทุกคน ติดฟัน อาหารติดฟัน กินไม่ลงละเหลือข้าวเหนียวอยู่ห่อหนึ่งแล้วก็เหลือเนี่ย จะตักใส่ถุงแล้วแช่น้ำแข็ง เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งแป๊บหนึ่งน้ำแข็งเครื่องทำน้ำแข็ง กินชามะนาวเพราะว่า มันจะช่วยในการย่อยไงเพราะเมื่อกี้เรากินอะไรนั่นน่ะ มันเป็น เนี่ย ครึ่งชั่วโมงได้แค่ครึ่งแก้ว เครื่องทำน้ำแข็ง เริ่มเปิดเครื่องมันจะช้าคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำยังไม่เย็นเดี๋ยวไปเอาอีกเครื่องหนึ่งซื้อมา2เครื่อง อันนี้เป็น น้ำแข็ง อีกเครื่องนึงเป็นน้ำแข็งหลอดเครื่องนี้จะซื้อมา 2,800 ซื้อจากออนไลน์ ครึ่งชั่วโมงได้แค่นี้ ได้น้อย สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้คันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วสนใจนะคะ ทักไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ นี่จะดื่มให้คุณผู้ชมดู อร่อย นี่อร่อยมาก สดชื่น กระปี้กระเป๋า